เวลา18นาฬิกา48นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระชรกิติยาภาเนรเรนทตราเทพยวดีกรมหลวงราชดินีสิริพัฒน์มหาวชราราชธิดาไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีพัตนปฏิมากรเป็นโบราณราชประเพณีที่มีมาแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงประกอบพระราชพิธีในวันเรื่อนฤดูเป็นประจำทุกปีฤดูร้อนกำหนดวันแรมหนึ่งข้ามเดือนสี่ฤดูฝนกำหนดวันแรมหนึ่งข้ามเดือนแปดหากปีใดเป็นปีอธิกมาจะเลื่อนเป็นวันแรมหนึ่งข้ามเดือนแปดหลังซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาของทุกปี และดับฤดูหนาวกำหนดวันแรมหนึ่งข้ามเตือน12 หลังโซมเปลี่ยนเครื่องทรงถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วเจ้าพนักงานภูสามาลาเชิญพระมหาสังเพรน้อยทูลกล้าทูลกระหม่อมถวายส่งรับแล้วส่งที่พระเสียรแล้วพระราชทานน้ำพระมหาสังเพศน้อยแก่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพระชรกิติยาภาเนรเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสัธินีสิริพัฒมหาวชิรราชธิดาและพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์กับทรงพระสุร่ายน้ำพระพุทธมน์แก่ข้าราชการ เสร็จแล้วพราหมณ์แบกแว่นเวียนเทียนครบสามรอบจากนั้นทรงพระสุร่ายน้ำพระพุทธมนต์ทรงพระพุทธมหามณีพระนปติมากรแก่ประชาชนที่ฝ้าทุลละอองธุรีพระบาทรับเสด็จในสมัยก่อนพระมหากษัตริย์ทรงประพรมน้ำพระพุทธมนต์ในการพระราชพิธีพระราชทานแก่เจ้านายและขุนนางภายในพระอุโบสถเท่านั้น แต่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพร,ระปรมเชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาร,มราชบรรมานาตโรพิตรและรัชการปัจจุบันได้พระราชทานน้ำพระพุทธมนต์แก่ประชาชนที่ฝ้าทูลละอองธุรีพระบาทรับเสด็จปริเวณรอบพระอุโบสถด,ด้วย